การยางแห่งประเทศไทยได้ขับเคลื่อนการนำเทคโนโลยีเข้ามาเพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน โดยจัดทำ Mobile Unit เป็นรถจัดเก็บค่าธรรมเนียมการส่งออกยาง ซึ่งจะกระจายไปยังด่านศุลกากรที่มีการส่งออกและจัดเก็บเงินค่าธรรมเนียม เริ่มใช้งาน หนึ่ง ตุลาคมนี้ ติดตามเรื่องนี้จากรายงานค่ะ
กยทจัดทำรถ Mobile Unit ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโครงการ Smart Cess เป็นรถปฏิบัติการตรวจสอบและชำระเงินค่าธรรมเนียมการส่งออกยางพาราหรือว่า Cess โดยจะเริ่มต้นใช้งานในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เป็นต้นไป ขณะนี้มี หก คัน โดย ห้า คันจะกระจายไปยังด่านศุลกากรที่มีพนักงานของกยทประจำการอยู่ ได้แก่ด่านเชียงของ ด่านสะเดาและด่านประดังเบซา ด่านประกอบ ด่านสุไหงโกลก และด่านเบตง ด่านละ หนึ่ง คัน ส่วนอีก หนึ่ง คันให้ประจำอยู่ที่สำนักงานใหญ่ รถ Mobile Unit ประกอบไปด้วยเครื่องชั่งเคลื่อนที่ ระบบ จี พี เอส Tracking และระบบการเชื่อมโยงข้อมูลระหว่างใบรับชำระค่าธรรมเนียม ใบกำกับ และใบขนส่งสินค้าขาออก เมื่อผู้ประกอบการชำระค่าธรรมเนียมในระบบอิเล็กทรอนิกส์ของกยทแล้ว จะมีการสุ่มตรวจน้ำหนักที่ผู้ประกอบการชำระค่าธรรมเนียมในระบบกับน้ำหนักที่ขนส่งจริง ผ่านเครื่องชั่งของกยทเพื่อตรวจสอบให้น้ำหนักถูกต้องตรงกัน หากมีน้ำหนักเกินจากที่ชำระค่าธรรมเนียมไว้ จะมีการออกใบแจ้งหนี้ให้กับผู้ประกอบการชำระเพิ่ม โดยกยทจะไม่มีการรับเงินสดใดๆ
เราจะได้เห็นชนิดยางความถูกต้องของน้ำหนัก การที่จะขึ้นตู้คอนเทนเนอร์ก่อนที่จะมีผ้าคลุมเนี่ยเราได้เห็นของจริงๆว่าเอ๊ะใช่หรือเปล่ามันเป็นยางถูกชนิดไหมและน้ำหนักตรงไหมอันนี้เราสามารถที่จะเข้าไปดูได้ตลอดเวลา
ครับว่าทางกยทได้ชำระค่าธรรมเนียมถูกต้องผู้ประกอบการก็เสีย ตามที่ส่งยางออกจริงนะครับมันก็จะ สร้างความเป็นธรรมให้ทั้งสองฝ่ายนะครับ ก็ใบแจ้งหนี้ของเรา <coughs> จะไม่มีการรับชำระเงินสดณที่รถหรือเงินโอนอะไรก็แล้วแต่นะที่รถ เราจะส่งข้อมูล ให้ผู้ประกอบการชำระผ่านระบบชำระค่าธรรมเนียม คือผู้ประกอบการชำระได้ที่โรงงานได้เลยพนักงานของเราตรงนี้จะไม่มีการการรับเงินครับผม
กระบวนการนี้จะลดขั้นตอนการตรวจสอบน้ำหนักหลังปลดปล่อยของออกจากด่าน โดยไม่มีการขัดขวางกระบวนการขนส่ง ซึ่งอาจจะทำให้ผู้ประกอบการเสียเวลา และอาจเกิดข้อผิดพลาดในการขนส่งได้ ผู้ประกอบการไม่ต้องมีต้นทุนเพิ่มจากค่าใช้จ่ายส่วนนี้ หากชำระค่าธรรมเนียมได้ถูกต้องแล้ว นอกจากนี้ยังสามารถนำรถไปตรวจสอบระหว่างทางก่อนถึงด่านศุลกากรได้อีกด้วยครับ พิเศษศรีสวัสดิ์สำนักข่าวไทยอสมท รายงาน